สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ ด้านในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์แท้ 80,000 กิโลแท้ๆนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ สภาพสวยค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ รอบทิศทางเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แอร์ก็ระบบดิจิตอลค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ รถสวยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 20,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ 200 XL นะคะ รถสวยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ หายากนะคะ สวยแบบนี้หายากมากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เบาะหนังสีครีมสภาพสวยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ มิชลินค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ คันนี้ full option มือแรกสภาพป้ายแดงนะคะ ใหม่แท้นะคะ รับประกันให้เลยนะคะ รถสวยค่ะ Nissan teana นะคะ 200 XL เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี 2015 ค่ะ ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ